โลสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ eternity neo นะฮะห่างหายกันไปนานเลยนะครับจังเกือบสองอาทิตย์มั้งที่ผมไม่ได้มาลงคลิปเนี่ยสักหลักก็คือผมขี้เกียจนะส่วนในผลลองๆก็คือผมหางานอยู่อะตอนนี้ก็ได้งานแล้วอาจจะแบบทยอยทํานะเพราะว่าผมจะพยายามรีวิวสกิลที่แบบตัวที่จะเฉียดเข้า global แบบมีโอกาสเข้า global ตัวต่อไปมากที่สุดนะซึ่งตัวที่ผมจะทําตัวต่อไปก็อาจจะเป็น มีฮวา่าไม่ก็มูซาเวกก็ได้ครับบางทีก็จะทําเทมเมอร์ต่อนะเพราะสามตัวนี้มีโอกาสที่จะเข้าโก o บอลมากสุดแล้วส่วนตัวอื่นนี้ก็ช่างหัวม,มันไปเถอะครับซึ่งหลังจากคลิปที่ผมปล่อยลงไปในวันนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีความเคลื่อนไหวสักสี่ถึงห้าวันหรือว่าแบบใครไปคอมเมนต์ใน YouTube ผมแล้วผมไม่ตอบเลยส5ถึงห้าวันเนี่ยอันนี้คือมีแววว่าผมโดนอุ้มนะว่าวันนี้ว่าจะไปเข้าร่วมกับแฟดม็อบเขาอยู่เห็นเขาแบบมา นัดกันอยู่นะอยู่ใกล้ๆในจังหวัดผมเลยก็เลยแบบเออไปเป็นหนึ่งกระบอกเสียงดีกว่าซึ่งการเมืองผมไม่ขอพูดอะไรมากดีกว่าวันนี้ก็มาอยู่กับมูซาสืบทอดนะครับเป็นอาชีพที่ตัวผู้ชายเลยนะที่รู้สึกว่าโหดนะโหดคือครบเครื่องทุกอย่างมีทั้งบล็อกมีทั้งซุปเปอร์อัเมอร์แล้วก็มีทั้งแบบสกิลที่แบบเบิร์ดดาเมจค่อนข้างรุนแรงนะคือเล่นได้ทั้งทั้งรุกและรับเลยแต่ว่า หลังจากอาชียเข้ามาตัวนางก็ตกกระป๋องไปครับจากตัวผู้ที่เก่งที่สุดในเกมกลายเป็นผู้ตกอับลงเป็นอันดับสองแล้วนะฮะซึ่งตัวที่ตกอับที่สุดก็คงไม่พ้นเบอร์ซิเกอร์นะฮะไอตัวขวานคู่ะ่นะครับเดีย๋ยวไปดูที่สกิลกันเลยดีกว่านะฮนะมาที่สกิลแรกนะครับอ้อผมลืมอธิบายไปคือเห็นเห็นตรงข้างล่างไหมครับข้างขาง ช่องสกิลอ่ะมันจะมีคําว่า PVE อยู่ตรงเนี้ยจะเป็นจุดแนะนําว่าสกิลเนี้ยควรใช้ยังไงนะฮะซึ่ง PVE เนี่ยจะเอาไว้ใช้ตีมอน,นครับส่วนไอ้ตรงแ้กที่มันเขียนว่า PVP เนี่ยมันเอาไว้ทั้งตีมอนกับตีคนนะฮะแบบเขาจะแนะนําว่าสกิลไหนควรใช้ในอารีนาครับส่วนการคอมโบอะไรอย่างเงี้ยค่อยไปดูกันอีกทีนึงเนาะคือเขาแนะนํามาให้แล้วนะว่าสกิลไหนที่ต้องใช้ใน PVP นะซึ่งคงไม่ต้องถามอะไรกันมาก เรื่องควรจัดสกิลไหนในการ PVP นะเพราะว่ามันมีระบบตรงนี้เข้ามาแล้วส่วนเรื่องการจัดคอมโบเนี่ยเอาไว้ที่หลังแล้วกันเนาะเนี่ยตรงนี้มันก็ขึ้นให้หมดเลยนะว่าสกิลไหนควรใช้ในการ PVP PVE เงี้ยส่วนไอที่ไม่ขึ้นก็คือจัดสรรตามสะดวกเลยนะฮะว่าเราจะใส่สกิลไหนลงไปซึ่งบางสกิลที่จาเป็นในการเล่นเนี่ยมันไม่ขึ้น PVP ให้หรือคือสกิลเนี่ยมันดูแบบในระบบเนี่ย อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร,ร่นะฮะมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไปดูที่สกิลหนึ่งกันดีกว่านะฮะครับสกิลนี้เหมือนจะเป็นการชาร์จแล้วก็ฟาดดาบไปนะฮะแล้วทําให้ศัตรูล้มนะครับสกิลนี้ซึ่งแรงอยู่นะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์ใน PVP เท่าไหรนะ่แต่ว่ามีมีประโยชน์ในการฟาดมวลวงกลางใช่สกิลค่อนข้างกว้างเลยนะมาดูสกิลเสริมนะฮะสกิลนี้จะลดเลือด60ทุกๆหนึ่งวินะครับมีผล3วิ ครับสกิลนี้นะครับก็คือจะบวกพลังโจมตีให้เราเป็นเวลา10ปีนะครับเมื่อเราใช้สกิลโดนเนะี่ยเมื่อเราใช้สกิลปุ๊บก็จะบวกดาเมจเท่เราเลครับสกิลต่อไปครับสกิลนี้มีซูปเปอร์อาวุธนะครับแต่ว่าไม่มีผลในลีน่าสกิลเนี้ยแรงนะฮะเป็นสกิลที่เบิร์ดดาเมจได้แบบคือมีคอมโบคู่กับสกิลนี้คือหายไปครึ่งหลอดแน่ๆแหละถ้าเกิดว่าสกิลเยอะนี่ก็คือแรงแรงแน่ๆอะครับ ครับสกิลเสริมนะครับอันนี้จะบวกพลังโจมตี20เป็นเวลา1 0วินะครับครับสกิลเสริมอันนี้นะครับจะเพิ่มความแรงสกิลอีก10%นะฮะสกิลนี้จะแรงขึ้นอีก10%เลยทีเดียวคือจะคำนวณดาเมจที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของไอ้เนี่ยของเปอร์เซ็นต์ในการ PvP แล้วก็ไปคำนวณกับพลังโจมตีเราครับแล้วก็จะมาบวกกับอีก10%นี่แหละครับมันก็เลยจะแรงขึ้นนะฮะครับสกิลนี้นะครับก็จะเป็นการดูดเลือดนะครับ ดูดเลือด90นะครับแต่ว่าสกิลนี่มันมีอยู่ h ิ t เดียวมันก็เลยดูดเลือด90ทีเดียวเลยนะฮะมันไม่ได้ดูดขึ้นแบบ15 15 45แบบเหมือนธนูนะฮะครับสกิลนี้ครับเป็นคอมโบคู่กับสกิลเมื่อกี้เลยนะฮะไว้ในใช้ในการ PVP กับ PVE นะฮะอันนี้นะครับสกิลเสริมเนี่ยจะลดพลังโจมตี20ของศัตรู 10V นะฮะสกิลเสริมต่อไปนะครับสกิลนี้ก็จะลด ความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูลง5%เป็นเวลา10วีนะฮะสกิลนี้ก็ค่อนข้างโกงเลยนะมันรุนแรงอ่ะเพราะว่าสกิลเนี้ยมันมีธาตุอ่าวไงใช่ป่าแล้วผมก็อัพเต็มเลยเนะี่ยสกิลเนี้ยมันจะเป็นเอ่อ R อ v ฟมั้งอ่านไม่ออกเหมือนกันน่าจะเป็น R อ Eve อแหละฮะคือใช้คู่กันเนี่ยแรงแน่ๆฮะสกิลต่อไปนะครับอืมสกิลนี้ก็จะเป็นการฟาดลมดาบไปข้างหน้านะ สกิลเนี่ยมีผลบล็อกนะครับแต่ว่าไม่มีผลในลีน่านะครับก็คือสกิลเนี่ยมันบล็อกแต่ว่าในลีน่าเนี่ยหรือหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีผลนะครับก็คือใช้สกิลนี้ไปก็โดนเขาฟาดล้มอยู่ดีนะ <c oughs> ครับสกิลเสริมนะครับสกิลเสริมวันนี้จะลดพลังป้องกันของตัวลง20สิเป็นเวลาสิบวินนะฮะสกิลต่อไปครับจะเพิ่มความแรงสกิล10%บเปอร์เซนนะครับครับสกิลเสริมมันต่อไปนะครับสกิลเสริมวันนี้เอ่อ สกิลเสริมอันนี้ก็จะเพิ่มระยะในการโจมตีนะฮะก็ดูค่อนข้างไร้ประโยชน์นะฮะครับสกิลนี้ครับเป็นสกิลที่โคตรจาเป็นเลยนะครับจำเป็นตรงไหนไม่จําเป็นเด็กไม่จําเป็นครับสกิลนี้ดูไร้ประโยชน์ไปเลย <S <S ใช่มันไร้ประโยชน์ครับสกิลนี้สกิลพุ่งอันนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ก็ไปดูที่สกิลเสริมนะครับสกิลเสริมเนี้ยจะบวกพลังป้องกันให้ตัวเอง20เป็นเวลา1 0วินะครับสกิลเสริมต่อไปครับจะลดเลือด6กทุกๆ1วิมีคล3วินะคะับครับสกิลต่อไปนะครับสกิลเนี้ยจะยิงหนูนะฮะศัตรูที่โดนเนี่ยจะติดมินิสตันนะครับฮะสกิลนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ใช้ระยะไกลครับแบบศัตรูอยู่ไกลอเงี้ยเราก็ยิงผ่าหน้าแล้วก็พุง่งพุ่งไปฟาดดับครับ อยาจะบอกว่ามันใช้คอมโบกับสกิลไหนนะฮะคือสกิลเสริมมันแรกนะครับสกิลเสริมเนี่ยจะลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูลง5เป็นเวลา10วินาทีนะครับสกิลนี้จะลดคูลดาวน์ลง3วินาทีนะครับสกิลของสกิลเนี้ยสกิลเสริมเนี้ยครับสกิลเสริมต่อไปครับอันนี้ก็จะใช้สกิลเพิ่มได้อีกหนึ่งครั้งครับคือมูซาเนี่ยผมแนะนําว่าสกิลขั้นต่ําในการเล่นของทุกอาชีพผมแนะนําเลยว่าเวลสามนะครับเพราะว่ามันจะปลดล็อกพวกสกิลเสริม พวกสกิลที่แบบจําเป็นพวกรถคูดาวพวกอะไรเงี้ยมันจะปลดให้หมดเลยนะฮะครับเดี๋ยวมาดูที่สกิลเนี้ยผมลืมบอกไอ้นี่ครับสกิลนี้ครับก็จะเป็นการเพิ่มเพิ่มนะครับจะเพิ่มดาเมจอีกทีหนึ่งนะฮะเช่นแบบเราพุ่งไปเงี้ยเราไม่มีเนะี่ยเราพุ่งไปแค่ทีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดสกิลเสริมนี้ปุ๊บพุ่งไปจะกระโดดฟาดนะแล้วเมื่อเราเปิดสกิลเสริมได้เนี่ย มันจะเป็นซูเปอร์อาร์มเมอร์ให้รันทีเลยนะครับของสกิลเนี่ยแต่ว่าจะไม่มีผลในลีน่านะครับคือสกิลเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีสกิลเสริมเนี่ยแล้วเราไปใช้ข้างนอกเนี่ยเราจะโดนเขาโจมตีได้นะครับแบบเราโดนเขาทําลมได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดสกิลเสริมเนี่ยเราไม่ลมแน่นอนครับเราพุ่งไปปุ๊บเราจะไม่ลมเพราะว่ามันจะให้ผลซูเปอร์มเมอร์มาครับแต่ว่าในลีน่าเนี่ยเราโดนยังไงก็ลมเหมือนเดิมนะครับครับสกิลนี้ครับเป็นสกิลบล็อกนะครับ คือจะบล็อกข้างหน้าใช่ครับมันจะบล็อกข้างหน้าครับถ้าเกิดศัตรูโจมตีมาด้านข้างหรือด้านหลังเนี่ยเราลลมแน่นอนครับแต่ว่าข้อดีของมันคือมีเคาน์เตอร์ครับคือศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเราโจมตีกับเราใกล้ๆใช่ไหมครับมันจะฟาดดาบไปข้างหน้าทันทีครับแต่ว่าถ้าเกิดเราแบบไม่ไม่อยากยื้ยื้อค้างไว้แบบศัตรูอยู่ใกล้ๆแล้วแต่ว่าศัตรูไม่ฟันเราอะ้วกดสกิลอีกทีหนึ่งครับมันจะฟันให้ทันทีเลยอารมณ์ก็ประมาณนี้ครับ คือเราใช้บล็อกสกิลของคนอื่นได้ครับแบบจังหวะที่อย่างเช่นแบบชาร์โดกําลังจะบล็อกเราเนี่ยเราก็กดบล็อกสวนไปเลยนะฮะแต่ว่าชาร์โดจะบล็อกนานกว่าเรานะระวังด้วยนะฮะหรือว่าพวกสกิลระยะใกล้ๆเช่นพวกอ่าพราดินเนี่ยกำลังคุ่งแทงเราเราก,กดบล็อกปุ๊บเราฟาดใส่พาราดิน <laughs> มันก็จะโดนสกิลเราแทนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดศัตรูที่ไม่มีซูเปอร์อาร์เมอร์เนี่ยโดนสกิลเราไปเขาก็จะล้มนะครับแล้วก็ต่อด้วยฟาดพายุอีก2ทีนะที่สกิลเนี่ยค่อนข้างดีนะเพราะว่ามีทั้งลุกมีทั้งรับแล้วก็มีบล็อกด้วยเนะี่ยครับมาที่สกิลเสริมนะครับสกิลเสริมมาแรกเนี่ยจะลดเลือดหนึ่งร้อยหนึ่งทุกๆุกหนึ่งวีนะครับมีผล3ามวีเฮ้ยแม่งแรงดีนะแรงแรงเกินผมว่าแรงนะสกิลเนี่ยคือโดนบล็อกไปทีนี่ลดเลือดแบบ <G ül> เยอะนะเยอะกว่าสกิลอื่นนะถือว่าเยอะกว่าตัวอื่นมากเลยสกิลเสริมันต่อไปนะครับอันนี้จะบวกพลังป้องกัน20เป็นเวลา10วินะครับสกิลเสิมอันนี้ครับก็จะลดการใช้มานาลงแหละครับอืมก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับสกิลเสิมอันนี้ครับจะลดคูลดาวของสกิลลง3วินะครับสกิลเนี้ยมันมีคูลดาวอยู่10วิไงเราเปิดสกิลเสิมปุ๊บจะใช้ได้ทุกๆ7วิเลยก็จะทําให้เราวนซุปเปอร์อเมอร์ได้นานขึ้นนะครับ แล้วแบบเราแบบ7 v ็วีบ็อกเวีบ็อกเนี่ยโอ้สบายครับสกิลเสริมนี้นะครับคือจะเปลี่ยนจากบล็อกเป็นซูเปอร์อาร์เมอร์แทนนะครับก็ง่ายๆครับที่ผมบอกไปว่าบ็อกเนี่ยจะโดนข้างหลังกับด้านข้างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นซูเปอร์อาร์เมอร์เนี่ยคือเราจะไม่ล้มนะครับแต่ว่าข้อเสียของซูเปอร์อาร์เมอร์ก็คือจะเป็นการที่เราจะโดนดาเมจแทนส่วนบล็อกเนี่ยด้านหน้าเนี่ยศัตรูโจมตีมาด้านหน้าปุ๊บเราจะไม่โดนอะไรเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับ นะแล้วก็จะมีสกิลเสริมขึ้นมาให้อีกทีหนึ่งนะครับเอ้ยไม่ดินะผมอธิบายผิดผมอธิบายใหม่ลวกันนะครับคือสกิลเนี้ยสกิลเสริมเนี้ยปกติเ,เนี้ยมันจะเป็นบล็อกครับปึ๊บปึ๊บก็จะฟันสองทีเนี้ยก็จะบล็อกด้านหน้าครับแต่ว่ามันมีทีที่สามครับปึ๊บปึ๊บกระโดดฟันกระโดดฟันครั้งที่สามเนี้ยจะเป็นซูเปอร์อเมอร์แทนนะครับโอเคนะครับผมขออภัยนะที่ผมอธิบายผิดไปตอนแรกนะครับสกิลต่อไปครับ สกิลเนี้ยมีซูเปอร์อาร์เมอร์นะครับแล้วก็สกิลเนี้ยใช้ได้จริงๆคือ2ครั้งครับคือจะพุ่งใส่ศัตรู2ครั้งเลยแล้วก็ศัตรูที่โดนเนี่ยจะติดสตันนะครับคือศัตรูที่โดนเนี่ยเราโดนปุ๊บไม่ไดิศัตรูโดนแล้วใช่ไหมครับก็คือศัตรูจะติดสตันไปเลยนะฮะครับมาที่สกิลเสริมนะครับสกิลเสริมเนี่ยนะครับจะเพิ่มพลังป้องกันให้เรา20เวลา10วินาทีนะครับ สกิลเสริมต่อไปนะครับสกิลเสริมเนี่ยจะลดความเร็วการโจมตีของศัตรู5%เป็นเวลา10วินาทีนะครับสกิลเสริมอนี้นะครับอ่านี้ลดคู่ดาวของสกิลลง2วินาทีนะครับก็แนะนํานะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าควรทําสกิลให้เวลสาทุกสกิลนะครับก็จะทําให้เราวนซุปเปอร์เมอร์ได้ได้นานขึ้นนะครับทําให้เราแบบล้มยากขึ้นด้วยแล้วก็สกิลเนี่ยจาเป็นในการ v p นะครับมันใช้คอมโบกับธนูได้นะครับคือสกิลธนูเนี่ย ะะคือสกิลธนูเนี่ยยิงไปปุ๊บศัตรูจะติดมีสตันนะครับเราก็พุ่งสกิลนี้เข้าไปเลยนะครับซึ่งสกิลเนี้ยโอเคนะครับเพราะว่ามันทําให้เราแบบทําจังหวะด,ดีขึ้นแล้วก็ไอ้สองรอบที่เราพุ่งเนี่ยมันมีซุปเปอร์เมื่อสองครั้งเลยสกิลต่อไปนะครับครับสกิลนี้นะครับจะเป็นการที่เราจะปึ๊บป๊บฟาดลมดาบแล้วก็เอาดาบลงมานะสกิลเนี้ยศัตรูที่โดนเนี่ย จะไม่ศัตรูติดน็อกแบ็กนะครับหรือกระเด็นแล้วก็ตามด้วยทําให้ล้มนะครับสกิลนี้ก็จริงๆใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับใน PVP เนี่ยแต่ PVE ก็ค่อนข้างโอเคนะครับเพราะว่ามันสกิลวงกว้างซึ่งถ้าเกิดคนไหนเนี่ยเน้นคอมโบครบครบ,ครบแบบคือสตัรน็อกแบ็กล้มนะครับคือ3คอมโบเนี่ย เป็นเป็นคอมโบสถานะนะครับมันเป็นคอมโบที่จําเป็นในการทาฟูคอมโบครับแต่ว่าเขาไม่ค่อยนิยมทํากันนะเพราะว่ามันจะทําให้ดาเมจหายไปอยู่ส่วนหนึ่งเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเราใช้สกลิลเนี้ยปกติเราจะฟาดพายุใส่ของศัตรูได้ประมาณ3ครั้งครับในการคอมโบหนึ่งแต่ว่าเราใช้สกลิลนี้ไปแทนนะครับจะฟาดพายุได้แค่2ครั้งนะครับทาให้ดาเมจลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับสกลิลเสริมต่อไปนะครับจะลด ความเร็วการโจมตีของศัตรูลง5้าเปอร์เซ็นเป็นเวลาสิบวีนะครับอันนี้สกิลเสริมอันนี้คือจะทําให้เราสามารถเพิ่มแบบจํานวนมอนทิปตีขึ้นได้อีกหนึ่งครั้งนะครับครับสกิลเสริมอันนี้นะครับจะจะทําให้เราใช้สกิลได้อีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งข้อมูลผิดพลาดยังไงผมก็ขออภัยนะเพราะว่าภาษาเกาหลีเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายกันครับซึ่งทําให้ผมจาตัวอักษรไม่ค่อยได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะคล้ายกันครับไอรูปแบบสกิลเนี่ยครับสกิลต่อไปนะครับ ับสกิลนี้นะครับจะเป็นการที่จะกระโดฟนนะะะโดฟันนะครับกระโดดฟันครับก็สกิลที่เราใช้กระโดดฟันเนี่ยจะทําให้เราติดสถานะหลบหลีกนะครับคือความสามารถของมันเนี่ยจะคล้ายๆเดดของเรานะครับที่มันมีสี่เกรเนี่ยก็จะเป็นการหลบไปทีนึงแล้วก็สวนศัตรูได้สกิลได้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 ไดาเมจอีกทีนึงนะครสกิลเสริมนะครับจะลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูลง5%เป็นเวลา10วินะครับ สกิลเสริมต่อไปนะครับจะลดเลือด60ทุกๆหวินะครับมีคนาวิครับสกิลเสริมนี้นะครับจะเพิ่มความแรงของสกิลขึ้น10%นะครับครับสกิลเสริมนนี้ครับจะเป็นการแบบเป็นทักษะพิเศษนะครับซึ่งปกติเนี่ยเรากระโดดฟันใช่ไหมครับมันจะกระโดดไกลแค่นี้นะครับจะไกลประมาณนิดหนึ่งครับแต่เรากดสกิลเสริมปุ๊บมันจะกระโดดออกมาโคตรไกลเลยครับซึ่งอันนี้แล้วแต่คนจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ คือการใช้เนี่ยอยู่ที่เราจะเล่นนะครับว่าเราจะใช้สกิลนี้ในการสวนหรือว่าใช้สกิลนี้ในการออกนะฮะแบบอย่างเช่นศัตรูสวนมาเนี่ยแบบศัตรูซูเปอร์เมอร์มาอย่างเงี้ยเรากระโดดสวนปุ๊บล้วก็กระโดดออกไปเลยครับแต่ว่าสกิลเนี้ยศัตรูที่โดนเนี่ยมันทําให้ศัตรูเนี่ยติดสถานนะมินิสตันนะครับก็คือเราสามารถใช้สกิลนี้ใส่ศัตรูปุ๊บล้วก็สวนสกิลสตันใส่เข้าไปได้นะอันนี้แล้วแต่คนจะใช้นะครับถ้าเกิดคนแบบ เอาไว้ออกอย่างเดียวเนี่ยปุ๊บก็แนะนําใช้สกิลเสริมไปเลยนะครับสกิลเสริมต่อไปนะครับอันนี้เป็นสกิลเสริมที่เป็นบัฟนะบัฟนะครับก็จะบวกเลือด100ทุกๆสองวีนะครับยังคงอยู่มีผลสกิลคงอยู่สิบวีนะครับครับสกิลบัฟอันต่อไปก็จะเป็นการบวกพลังโจมตี35เป็นเวลา30วสิบวีนะครับครับสกิลบัฟต่อไปก็จะเป็นการที่จะบวกคีย์ที่เข้าอัตราคีย์ที่เข้านะครับ10%เป็นเวลา30วสิบวีนะครับ สกิลเสริมนะครับสกิลเสริมเนี้ยจะบวกคิดที่เข้าดาเมจสิบเปอร์เซ็นนะครับเป็นเวลาสามสิบวิสกิลเสริมนี้นะครับก็จะพอตก็คล้ายๆกับตัวที่ผมเคยอธิบายมาก็คือจะเป็นการที่จะเพิ่มดาเมจของแบ็กสปิริตนะครับนะครับใครที่ดูมาตั้งแต่คลิปที่ผมอธิบายมาก็น่าจะเข้าใจตรงสกิลตรงนี้เนาะมันน่าจะคล้ายกันแหละอันนี้ก็โจมดีธรรมดานะไม่มีอะไรมาก าการรีวิวสกิลของมูซาสืบทอดเนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับคือข้อมูลแบบคือยังไงละ่ะถ้าเกิดข้อมูลเนี่ยผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยครับเพราะว่าอย่างหนึ่งที่ผมบอกไปคือภาษาเกาหลีเนี่ยมันค่อนข้างคล้ายกันแล้วก็ผมจําตัวอักษรได้ครบไม่ครบด้วยครับคือบางตัวอักษรเนี่ยมันจะออกคล้ายกัน,นครับทําให้ผมแบบดูความหมายผิดนะครับซึ่งส่วนใหญ่นในการเล่นเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยผมจะใช้ทักษะในการจําแค่ตัวอักษรเทานะครับ แต่ว่าอ่านไม่ออกครับนะบเดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำเป็น PvP review ดีหรือว่าจะทำเป็นแบบการใช้คอมโบคู่แต่ละสกิลดีฮนะแต่ว่าเป็นว่าเป็นคลิปแรกกันนะว่าที่ผมจะทำในการคอมโบสกิลนะครับจะเป็นการที่ผมจัดคอมโบสกิลแทนนะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวสกิลนะครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูการรีวิวสกิลการใช้สกิลนะครับแบบคอมโบควบคู่เป็นยังไงนะ Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. Ain't seen the rest of I me. just wanna be the best at what I know, better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Don't ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until. I've won, they say I'm way too obsessed. And I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But those words they'll regret, cause I've got something left, and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no. So I don't repeat history, and people won't admit to me They don't want a victory, bad enough to get a C They'd rather just go leave it be, I know, this journey I've been on since 13, working hard and learning Never stopping searching, yeah, it's burning all this passion hurts me. I took action working, riding down these words. No, seat. I'm not okay. I just wanna be something. I don't wanna be nothing. Living all alone. No, I'm not alright. I'm just barely getting by. Right. But I'll tell you, I'm just fine. So you leave me alone.